นะคะ น้องเกดเอาน้องเกดอยากได้อะไรจากครูถึงมาเรียน
ตอนแรกมองครูเอ๋หน้าเหมือนแม่หนูตอนสาว
อุ้ยตายแล้ว เหมือนแม่หนูต้องสาว
ๆไม่เคยเล่น TikTok พอมากดดูปุ๊บแล้วก็ถูก
นี่แม่หนูเลยเนี่ย
ส่งรูปไปให้คุณแม่ดูแม่ยังบอกขายเลยค่ะ
พี่ต้องมีวาสนาแล้วแหละกัน ขำ เหมือนแม่ ขำจุดขำไม่หยุดเลยอะโอเคเหมือนแม่แล้วไงต่อ
มาเรียนกับครูเอ๋อยากเอาอยากศึกษาความรู้แล้วก็เอาไปช่วย
อืม
คือมีแต่คนชอบมาขอความช่วยเหลือแบบปรึกษาทุก
อ่ะ เออเออ
แทบทุกเรื่องก็เลยอยากจะแบบ
อืม
ศึกษาเพิ่มเติมไปช่วยคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ได้ได้ได้เดี๋ยวกูดูให้นะนี่เป็นคนชอบแก้ปัญหาอยู่แล้วทั้งมือซ้ายมือขวาเลยนะคะชอบแก้ปัญหาทั้งเรื่องของความรักเรื่องของการงานเป็นนักแก้ปัญหาดีนะคะเออนะคะโอเคเดี๋ยวได้ไปช่วยเหลือคนฝากร้านเลยไหมที่ร้านขายอะไร
ตอนนี้ทำหลายอย่างอะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ฝากไม่ถูกเลยใช่ไหมร้อยแปดพันเก้าโอเคค่ะมาค่ะขอบคุณค่ะ